สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน
ไปเอากิ๊บเขียวให้เท่าบนแล้ว เขียว เพื่อจะได้งานจะได้ไวขึ้น เอากิ๊บเขียวออกให้ ร้อยแล้ว
อืมอืม
แก้วมาให้ทำลูกมา ไปสองลูก ข้างนี้ถ่ายไลฟ์สดข้างนี้ก็ถ่ายคลิป ยากอะไรล่ะคะ
กินแล้วบอก นั่นไหม กินไหม
ทำไมมันมัวแบตค่อยจะหมด ทราบว่าอยู่ 4% พ่อดอก นึกว่าชาร์จแบตไว้ ไม่ถ่ายคลิปแล้วงานนี้ ข้าวก่อน ค่อยไป
ก็คือว่างเป็นโต๊ะของเจ้าแล้วเขาได้เอาไปกัน
ยัง ผลไม้ ฮะ มันไปสิเบิร์ด ใช่ป่ะมันคือผสม
ไปจ้าที่
ไม่ได้อ่านไลน์
โอ้เอามาแล้วเอามาที่ใส่ซาดอยู่ฮันเด้แล้วก็เป่ากันนะ เอามาแต่ไหนว่ากินอยู่เล็กน้อยตัว
ไม่ได้คน
เพื่อไปกินตับนี่นะ
หากินมากินข้าวค่ะ ให้ป้าป้อนลุงหน่อยเดี๋ยวมีพิรุธ ตาลุงมาเทียนตากผ้าก่อนแดดดีวันนี้มาเถอะค่ะ วันนี้ฝนกำลังตก
ไปเปิดเครื่องกาแฟยัง
มาแป๊บ ไปกินกาแฟไป ค่ะ เราก็จะ ไปป้าพูดเบาๆค่ะ ไอแอมบอกว่าอย่านะ กินข้าวอยู่ห้ามพูด
เออกินเลยเหรอ
ถ้าใครพูดจะลุงไลฟ์เลย
อาจิโกก็ยังไม่ตื่นว่ะยาอาจิ10 โมงนี้นะยังไม่ตื่นเลย เที่ยงธรรมจริงๆเนาะ อืมเขาอยู่ในแก๊งเที่ยงธรรม นะไม่ว่าเขา
เที่ยวข้าวเขาไม่ได้คลิปกันแล้วแต่
เออเที่ยงธรรมเที่ยงธรรม
แกงเขาเที่ยงทำ
เขา
ไม่ลืมเหนื่อยหายใจนะ พยายามขยันหายใจไว้
เอ้ยปากน้อยกินข้าวไว้งั้นเข้าไปปากได้
พยายามพยายามขยันหายใจไว้นะอย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจหายใจเด็ดขาดนะ
อย่านะ แก๊งโจร500รีบตื่นนะตอนนี้กำลัง เออ ต้องย้ายเรื่องไปทางโน้นก่อน ต้องย้ายเรื่องไปให้โจร500ตื่นเดี๋ยวนี้ แก๊งเที่ยงธรรม ลุงโทรเรียกหน่อย
ขายบ่
ไปนั่นแหละไปแก๊งโจร 500 นั่นแหละ
เอาแต่เพลง เอาเพลงใส่
เอาเพลงใส่ ไปเอาสีหยังสิน สินสีหยัง ขาวหยังขาวเขียวขาวน้ำตาล
โทรตามแล้วไปแก๊งเที่ยงธรรม หัวหน้าแก๊งตื่นแต่เช้านะไอ้ชิดหนาวสันว่ามันไลฟ์แต่เช้าเลยสันว่าหัวหน้าแก๊ง ก็ฝนตกเพิ่งหยุดเนาะเขาก็นอนได้บรรยากาศ แม่เราต้องไปเปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
เขียวเลย เอากินแล้วค่ะจึงได้ไป
เราต้องเปลี่ยนไปทางอื่นนะ
ขอพร
แอดชิดจิโกตื่นหรือยัง
ฮะ เออขอพรเขาว่า9 โมงบ่ใช่10 โมงเดี๋ยวนี้เขาเข้าห้องผ่าตัดเขาอยากให้ขอให้มันทันเวลา
สายลุงอยู่ช่วงนี้ ต้องให้ลุงโทรตาม
โอ้ แสดงว่าลืมหายใจได้นี่
บ่แล้วล่ะเราบ่พูดถึงเฮาลำสากลค่ะ
ไปดูด่วนนะนี่
หมายถึงขอพร3 โมงเช้าหรือ10 โมงก็ได้
เอาห้องน้ำหรือเปล่า
โทรศัพท์ยังไม่รับเนี่ยต้องรีบไปดูด่วนนะนี่
เอากินเลย กินเลยกินเลย
ไม่ใช่มันลืมหายใจแล้วหรือ สงสัยลืมหายใจแล้วนี่
ต้องโทรหาใครอ่ะ
โทรหาว่า
แม่นอนแล้วก็ปิดเครื่องไว้แล้วก็กันเสียงรบกวน
โทรหาไอ้มืด
เขามีกันเสียงรบกวน
อืม
มันจะเพิ่มจมครับ
เฮ้ยฮัลโหลค่ะ
ตื่นหรือยังครับ ไปดูไอ้มืดเดี๋ยวนี้มันลืมหายใจหรือเปล่าไอ้มืดน่ะ โทรไปมันไม่รับโทรศัพท์นะ
เอาแล้ว
โอ้เมื่อไหร่จะเสวนาออกมาข้างนอกเนาะนี่เที่ยงทำบ่
เพิ่งจะ10 โมง
คุณตุ๊กกี้ไม่โทรมาปลุกบ่ โอ้ เทวดาเดี๋ยวบอกพระพิรุณตกลงมาอีกสักครึ่งวันเนาะจะได้นอนสบายกันเนาะ เออ โอ้ยเรา10 โมงกว่าดูเวลามั้งเนี่ย
เอชชีกับจิ๊กโกกับไอ้มืดบอกว่าวันนี้ลุงไม่มีธุระเหรอ
ไอ้ชิดก็ไม่ยังออกมาชิดอ่ะแฟมิลี่หัวหน้าแก๊งน่ะ
วันนี้ลุงไม่มีธุระเหรอวันเนี้ย
มันกี่โมงกี่ยามถึงจะมาน่ะเวลาเขาน่ะ
เขานัด FC เที่ยง
เวลาเขากี่โมงอ่ะแฟมิลี่บ้านนาเวลาเขากี่โมง ที่คุยกันไว้น่ะเขาจะออกมากี่โมง
ไม่ตายตัวไม่ตายตัว
อ้าวเราบอกว่ามีเวลาของเขารู้ได้ไงว่ามีเวลาของเขาอ่ะ
แล้วแต่อารมณ์
โอ้ เงินทองนี่กำหนดเวลาได้เนาะเงินทองนี่เนาะ โอ้ตอนนี้กำลังออกไลฟ์สดอยู่นะ ไปทั่วโลกเลยนะนี่นะ เสียงไปทั่วโลกนะนี่
วันนี้วันพระทุกคนก็เลยนอน
โอ้ยแฉ ยันเวลาทำงานเลยนะนี่นะ
ไปโทรหามืดสิตื่นหรือยัง
ไปดูไอ้มืดหน่อยมันยังหายใจอยู่เปล่าไปดูให้หน่อย ดูให้หน่อยดูให้หน่อยอย่าเพิ่งวางสายนะดูให้หน่อยว่า มันส่งเสียงเปล่า มันส่งเสียงเปล่า
เออจิโกโทรหาว่า
ไม่ ที่โกก็ยังไม่ออกจากห้องมั้งเนี่ย
ข่าวกับลุงเขียว
ซื้อแล้วไว้แล้วไปจุด
ฮะ
คือ
ธูปบอก
ยังไม่ออกเหมือนกัน
ป้าต้อย
โอ้ยังไม่ออก
มาแล้วก็แต่งล่ำกับล่ำแล้วแหละแล้วว่าเก้าโมง 10 โมง
ไปตะโกนในห้องใครก็จะได้ยินล่ะไม่ออกมาเคาะประตูมันน่ะ
เพราะว่า ป้ามาผ่าตัดตอนนี้ถ้าฝนตกอยากให้รำให้เลย ไม่มีหยุดแล้ว
มากินข้าวเด้อ
ขอคอก่อน
เทวดาเอ้ยเฮ็ดกับข้าวไปเบิดแล้วนี่นะ บ่มีคนมากินน่ะ โอ้ยกับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆพุ่นน่ะ
ยังจำปลาแดก
ตำปลาแดกนี่พวกนั้นมันแกงยอดมะบวบพวกนั้นมันน่ะมีแต่แนวสูงๆไหม ซุปหน่อไม้นี่ก็ยอดผักคือเดียว โอ้มีอาบน้ำอีกโอ้ แน่นอนเลยเนาะ
<laughs> ออกมาเที่ยงพอดี ทุกคน เรื่องราวก็ผ่านไป
เอามา แก้วมังกรมากินนะบอกว่าจะเอาใส่ตู้เย็นแก้วมังกรน่ะ
ของหนู ของหนูหนูสิกินเย็น
เอามามากินนะ เอามาปาดกินดู
เขาจะกินเย็น
เนี่ยของหนูยังจะไปอยู่หันเดี๋ยวนี้นะ
ของ
ของหนู ของหนู
ของคอยแต่นะ
บอกอย่าเข้าตู้เย็น
เออมันยังหาเข้าตู้เย็นค่ะคือกินเย็นค่ะ
เออ แม่น
ใส่
ของคอยเอาไปแช่ไว้
ข้าวเช้า
เอาก็มันมีหน่วยเดียวเนาะเอาหน่วยบ่แซ่ไว้แม่สันนะ
นี่ไม่ได้เบิร์ดละ